การมัดหมี่ เคยสงสัยไหมคะว่าลายผ้าสวยๆพวกนี้เขามัดกันยังไง อย่างลายดอกผักติ้ว ทุกเส้นทุกกลีบมีวิธีมัดเฉพาะตัว วันนี้เราจะพาไปดูว่า กลีบดอกและเกสรผักติ้ว ถูกถักทอขึ้นมาได้อย่างไร ไปชมกันค่ะ อุปกรณ์การมัดหมี่ โฮงมัดหมี่ ฝ้ายที่ผ่านการค้นหมี่แล้ว กรรไกร ไม้บรรทัด ดินสอ เชือกฟาง ขั้นตอนแรกทำการตีเส้นเป็นแนวตั้ง โดยระยะห่างของเส้นหนึ่งเซนติเมตร จากนั้นทำการฉีกแบ่งเชือกฟางไว้เตรียมมัด ต่อมา กลีบดอกบนล่าง กลีบดอกบนล่างใช้โคมห้าในการมัด โดยการมัดจะมัดจากเล็กไปกลางไปใหญ่ และกลางไปเล็ก กลีบข้าง กลีบข้างใช้โคมเจ็ดในการมัด โดยการมัดจะมัดขนาดกลาง มัดตามรูปแบบตัวอย่าง โดยมีระยะห่างห่างกันครึ่งเซนติเมตร เกสร เกสรใช้โคมสามหรืออีกชื่อเรียก หมากจับในการมัด โดยการมัดจะมัดจากเล็กไปกลางไปเล็ก เมื่อมัดเสร็จแล้วจะได้ลวดลายตามลักษณะนี้ พร้อมนำไปใช้ในขั้นตอนต่อไป